สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะแต่ผมก็จะมาแนะนำไฟล์เทมเพลต Lower Third Social Media นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันที่ 19 นะครับ รูปแบบของเวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ สามารถปรับแต่งแก้ไขได้เองนะครับ ไฟล์มีความละเอียดขนาด 4K นะครับ คมชัดมากๆ สวยงามแบบนี้แน่นอนครับ มีทั้งหมด 16 แพลตฟอร์มแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลต Lower Third Social Media ในเวอร์ชันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไง มันปรับอะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวไปลองดูกันเลยครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ลิงก์ดาวน์โหลดจากผมไปเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไฟล์มาแบบนี้นะครับ บางคนเนี่ยก็อาจจะได้ไฟล์บางไฟล์ที่ตัวเองเลือกเป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มไปนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเลือกตัวเลือกที่ 4 ไปเนี่ยก็จะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ จะเป็นวงเล็บ 4 แบบนี้แต่ถ้าเกิดใครเลือกตัวเลือกก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะได้เป็นแบบแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มไปอย่างนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์ม แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาตัวเลือกที่ 4 มาทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแล้วกัน เพราะว่าไอ้ตัวอื่นๆเนี่ยมันก็รวมอยู่ในตัวเลือกที่ 4 หมดแล้วนะ แล้วก็ตัวเลือกที่4เนี่ยจะมีแถมตัวที่สามารถเปลี่ยนรูปได้เองนะ จะเป็นแบบตัวเด็ดอ่ะ ผมว่าตัวเลือกที่4เนี่ยคุ้มมาก เพื่อนๆอยากจะไปใส่รูปอะไรเองเนี่ย เปลี่ยนเป็นโลโก้ขึ้นข้อความอะไรสามารถทำได้หมดนะ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแล้วกัน ก็ถ้าได้ไฟล์ไปแล้วเนี่ยทำการแตกไฟล์เรียบร้อย ใครอยากดูวิธีการแตกไฟล์แบบละเอียดเนี่ยไปดูคลิปแยกได้นะ ถ้าเกิดใครยังแตกไฟล์ไม่เป็นนะ ก็คลิกขวาแล้วก็ลงเป็นโปรแกรม 7-Zip ก็ได้นะ แล้วก็ extract here กดไปก็จะได้โฟลเดอร์นี้มานะ ก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้สำหรับบางคนเนี่ยที่โหลดไปเนี่ยบางโฟลเดอร์บางคนเนี่ยก็จะได้แค่ไฟล์เดียวไฟล์เดียวไฟล์เดียวนะอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เพื่อนๆเลือกไปนะ ก็จะได้ตามแพลตฟอร์มที่เพื่อนๆเลือกไป แต่ตัวเลือกที่4เนี่ยจะได้ครบทั้งหมด แล้วก็จะได้ตัวพิเศษไปอีก1ตัวก็คือตัวนี้ พอได้ไฟล์แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยไปที่โปรแกรม Premiere Pro นะ พอมาที่ Premiere Pro เนี่ยให้เพื่อนๆมาที่แถบ Workspace ตรงนี้นะ หรือถ้าเกิดของใครเป็นโปรแกรมเวอร์ชันเก่าหน่อยเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ Workspace อยู่ตรงนี้นะแถวๆนี้มันจะเขียนคำว่ากราฟิกเพื่อนๆหาคำว่ากราฟิกนะแต่ถ้าเกิดโปรแกรมเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกคำว่ากราฟิกตัวนี้กดไปเลยนะ แต่ของผมเนี่ยผมจะกดตัวนี้เพราะว่าผมตั้งของผมไว้ก็คือเหมือนกันนั่นแหละกดไป แล้วก็ให้เพื่อนเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหรือเพื่อนๆจะมีแค่ไฟล์1ไฟล์2ไฟล์เนี่ยเพื่อนๆก็ลากคุมหรือลากมันมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะ แต่ของผมเนี่ยผมมีเยอะเพราะว่าตัวเลือก4ใช่ไหมก็ลากมาใส่ในนี้ แล้วก็รอโหลดมาแล้วทำการเลื่อนหานะครับ มันจะอยู่ด้านล่างๆนี่ครับมาแล้วเดี๋ยวผมจะลากลงมาให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างสัก 2-3 ตัวแล้วกันวิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์ได้เลยนะเอาตัวไหนดี ผมจะลากมาเป็น TikTok แล้วกันTikTok 1 ตัว เอาเป็น YouTube แล้วกัน YouTube 1 ตัวแล้วก็เป็นอะไรดีอะ Facebook แล้วกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่จะเป็นตัวพิเศษก็คือตัวนี้ นี่สามารถเปลี่ยนรูปได้เอง นี่เปลี่ยนรูปเปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนใส่อะไรเนี่ยเพื่อนๆทำตามใจชอบได้เลยนะเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูแต่ก่อนอื่นเนี่ยก็มาดูไอตัวที่เป็นแบบ social media ก่อนละกันนะเดี๋ยวผมจะแยกให้ดูอย่างนี้แล้วกัน social media กดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะมันก็จะเด้งมาที่แถบ Edit เนี่ยเพื่อนๆอยากจะใส่ข้อความอะไรอยากจะใส่เป็นอะไรเนี่ยเพื่อนๆพิมพ์ไปได้เลยนะแล้วสมมุติชื่อ TikTok ผมเนี่ยตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นชื่อ แบบนี้ชื่อสั้นๆนี่แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ผมจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ตัวนี้ดีกว่าชื่อ TikTok ผมสั้นตอนนี้ใครยังไม่ได้ตาม TikTok ผมเนี่ยไปตามได้นะใน TikTok ผมเนี่ยก็จะมีคลิปสอนต่างๆเยอะแยะมากมายแบบเยอะมากใครยังไม่ตามเนี่ยไปกดตามให้ผมหน่อยแล้วกันนะแล้วก็สีข้อความก็เปลี่ยนได้นี่ใครอยากเปลี่ยนสีอะไรเปลี่ยนตำแหน่งเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาขึ้นบนลงล่างอะไรเงี้ยเปลี่ยนได้หมดนะแล้วก็ไอ้ข้อความ2เนี่ยก็เปลี่ยนได้ผมจะเขียนคำว่าฝากกดติดตามแล้วกันอันนี้ก็คือไปมั่วๆแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ประมาณนี้แล้วก็ปรับขนาดฟอนต์ก็ได้ฝากกดติดตามด้วยเปลี่ยนสีก็ได้เปลี่ยนตำแหน่งอะไรเงี้ยได้หมดนะแล้วก็ตรงนี้คืออะไรใส่สีโลโก้ตรงนี้สำหรับโลโก้ที่เป็น TikTok เนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปกดเปลี่ยนอะไรมันนะเพราะว่าไอ้ตัวโลโก้ TikTok เนี่ยมันเป็นแบบมันเป็นหลายสีมาอย่างเงี้ยมันไม่สามารถเปลี่ยนสีได้เราจะใส่สีไม่ได้แต่ตัวโลโก้อื่นเนี่ยสามารถทำได้นะตรงฟังก์ชันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปปรับดูแต่อันเนี้ยเป็นโลโก้ TikTok ก็ไม่ต้องไปกดอะไรมันเดี๋ยวผมทำให้ดูมันในโลโก้ตัวอื่นละกันไอสีโลโก้นี่ก็ยังเปลี่ยนไม่ได้ขนาดโลโก้เนี่ยก็ปรับได้นี่เห็นไหมสีพื้นหลังนี่จะเป็นสีพื้นหลังโลโก้ก็อยากเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็เปลี่ยนอ่ะเป็นแบบไล่สีอ่ะ เงาก็ลองปรับกันดูใครอยากได้เงายังไงแต่อันเนี้ยมันเป็นเงาโลโก้นะเดี๋ยวเป็นโลโก้อีกตัวหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาปรับให้ดูแล้วก็ความกว้างนี่ครับลองปรับดูไอตัวนี้ผมสั้นๆผมก็จะเอาไว้สั้นๆหน่อยสักประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ขนาดขอบ ขนาดขอบประมาณนี้แล้วก็สีขอบก็เปลี่ยนได้สีขอบจะเปลี่ยนยังไงเนี่ยได้หมดเห็นไหมสีพื้นหลังก็เปลี่ยนได้จะเป็นสีดำปะล่ะก็ได้ ความโค้งพื้นหลังนี่ครับงออย่างเท่แล้วก็สีตัวเงาเนี่ยเพื่อนๆลองปรับดูกันได้นะอันนี้มันเป็นแบบลูกเล่นน่ะเนี่ยมันเป็นแบบลูกเล่นที่ผมทำไว้แบบให้มันดูเป็นแบบเงาทึบๆอย่างนี้เลยนะอันนี้คือผมตั้งใจ ก็จะประมาณนี้อันนี้คือปรับแต่งเสร็จได้ประมาณนี้เนี่ยให้เพื่อนๆมาที่ตรง Effect Control นะทำการย่อหรือจะขยายยังไงเนี่ยแล้วแต่ไปไว้ตามตำแหน่งที่เราต้องการอย่างนี้ได้เลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ไงสวยงามแล้วก็สมมุติเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วกันเป็นตัวเป็น Facebook แล้วกันสมมุติเป็น Facebook ไอตัวอย่างที่ผมมองเนี่ยที่มันเป็นใส่สีโลโก้เนี่ยตอนนี้มันถูกติ๊กอยู่ถ้าเกิดเราเอาออกเนี่ยมันก็จะเป็นสีต้นฉบับของตัวโลโก้ไฟล์ที่ผมทำมาถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสีโลโก้เนี่ยเพื่อนๆกดติ๊กคำว่าใส่สีโลโก้นะแล้วเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนสีโลโก้ได้สมมตินะอยากจะเปลี่ยนเป็นสีนี้เอาสีไปดูดดีกว่าสีดูดโลโก้นี้ ปุ๊บและไอตัวพื้นหลังเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสีขาว อันนี้สมมุตินะอันนี้สมมุติแต่งให้เพื่อนๆดูว่ามันแต่งประมาณไหนได้ หรืออยากจะใช้เป็นสีดำอย่างเงี้ยมันก็ดูเท่ไปอีกแบบนึงเป็นไงหรืออยากจะใช้เป็นสีขาวแล้วไอ้ตัวเนี้ยเป็นสีดำก็ได้พื้นหลังเป็นไงอันนี้ก็สวยอย่างนี้ก็ได้นะก็แล้วแต่ใครอยากได้โทนแบบเป็น two-tone นเป็นแบบขาวดำอะไรเงี้ยไปลองปรับแต่งกันดูได้สามารถเปลี่ยนได้ก็อย่างที่ผมบอกสมมุติเป็นค่าเดิมแล้วกันเป็นประมาณนี้เป็นประมาณนี้ไปก่อนประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ไอเงาโลโก้ใช่ไหมลองปรับดูเนี่ยครับมันจะมีเงาโลโก้ตรงเนี้ยเห็นไหมเห็นนะ อันเนี้ยลองปรับกันดูได้แล้วก็ขนาดโลโก้นี่ย่อขยายกันไปประมาณนี้อันนี้สำหรับตัวที่เป็นแพลตฟอร์มนะเพื่อนๆก็สามารถปรับแต่งได้แบบนี้แล้วมันก็สามารถยืดหดได้ถ้าเกิดใครแบบสั้นไปยาวไปอะไรเงี้ยขึ้นช้าไปนานไปเร็วไปลองปรับกันดูนี่ครับแล้วก็ปรับแต่งเสร็จเนี่ยเราก็ย่อขยายตามใจชอบแล้วก็ไปวางตามตำแหน่งที่ต้องการแบบนี้ได้เลยแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยเป็นตัวพิเศษสำหรับตัวเลือกที่4นะนี่ครับกดที่ตัวมันนะแล้วก็มาที่คำว่าข้อความเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนข้อความอะไรก็เปลี่ยนข้อความ1ข้อความ2เปลี่ยนได้แล้วก็โลโก้เนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันมีเขียนคำว่าเปลี่ยนรูปเนี่ยเพื่อนๆอยากจะใส่รูปอะไรอ่ะอยากจะใส่รูปอะไรก็เปิดมาจะทำเป็นแบบขึ้นชื่ออย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยขึ้นชื่อเป็นแบบขึ้นชื่อตำแหน่งอ่ะเขียนแจ็คสันหวังเขียนเป็นแบบ artist อะไรอย่างเงี้ย สมมุติแล้วกันอ่ะเอาแบบเร็วๆแล้วกันนะลองดู ทำให้เพื่อนๆดูคร่าวๆอะไรประมาณนี้แล้วก็พับไปเปลี่ยนโลโก้เนี่ยเห็นไหมความโค้งโลโก้ใส่สีโลโก้อะไรพวกนี้บางอันเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันของตัวเทมเพลตตัวเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะหรือใครอยากจะใส่เป็นแบบ PNG อ่ะลากมาใส่แล้วก็สามารถใส่สีโลโก้ได้จริงๆมันสามารถใส่ได้แต่ถ้าเกิดใส่เป็นรูปเนี่ยไอ้ตรงใส่สีโลโก้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันนะเพราะว่ามันจะเป็นแบบเทสีใส่รูปอ่ะ มันทำไม่ได้แต่ถ้าเกิดใครใส่โลโก้ตรงนี้เนี่ยเป็น PNG เนี่ยสามารถใส่สีได้แล้วก็สามารถปรับพื้นหลังได้อ่ะสมมุติตัวนี้แล้วกันได้ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนลองตัวนี้อันนี้เป็นโลโก้ PNG นะแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีพื้นหลังเนี่ยเปลี่ยนสีพื้นหลังเห็นไหมเอาเป็นสีเหลืองอันนี้เปลี่ยนสีพื้นหลังแล้วก็ใส่สีโลโก้ลงไปแล้วก็เปลี่ยนสีโลโก้ให้เป็นสีดำนี่เห็นไหมสามารถทำได้อะไรแบบนี้ทำได้นะแต่ถ้าเกิดสมมุติใส่เป็นรูปแล้วเนี่ยใส่เป็นรูปแล้วเนี่ยต้องเอาสีใส่สีโลโก้ออกนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นรูปเต็มๆแบบนี้ก็ลองไปปรับแต่งกันดูแล้วก็พื้นหลังหลักลองปรับกันดูนี่พื้นหลังหลักความกว้างอะไรเงี้ยปรับได้หมดขนาดขอบสีขอบสีเงาความโค้งอะไรเงี้ยลองปรับกันดูได้หมดเลยนะแล้วก็สมมุติโลโก้เป็นอะไรดีอ่ะผมเปลี่ยนเป็นอะไรดี มีที่ผมลองปรับแต่งมาก่อนหน้านี้นิดหน่อยก็จะเป็นตัวประมาณนี้นี่เป็นไงที่ผมปรับแต่งมาก็ใครอยากจะลองไปใส่เป็นอะไรเนี่ยลองไปใส่ได้เลยเนี่ยใครมีร้าน Shopee Lazada หรืออยากจะไปทำคลิปแบบหนังอย่างเงี้ยว่าหนังเรื่องนี้มาจากแพลตฟอร์ม Netflix นี่ตัวนี้ก็เป็น Netflix ที่ผมเอาโลโก้ Netflix มาใส่แล้วก็จะไปขึ้นชื่อก็ได้ขึ้น Prime Video ขึ้นชื่ออะไรนี่อย่างของผมเนี่ยไอตัวที่เป็นตัวนี้ก็ได้เห็นไหมตัวนี้ผมก็เอามาเป็นโลโก้ช่องผมใช่ไหมแล้วก็บ่งบอกอะไรอยากขึ้นข้อความอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นไปหรือจะเป็นตัวนี้ผมก็จะบอกว่าคลิปนี้นะผมจะมาสอนเกี่ยวกับ Premiere Pro นะแล้วก็ผมจะใส่ชื่อคลิปไปว่าคลิปนี้ผมจะมาสอนอะไรเนี่ยผมก็พิมพ์ไปในตัวนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นออกแนวเป็น lower third อ่ะเราจะไปขึ้นแบบขึ้นแจ้งข้อมูลข่าวสารอะไร ก็สามารถทำได้หมดนี่ครับไอตัว Spotify ตัวนี้ก็เจ๋งที่ผมเอาโลโก้ Spotify มาแล้วก็เราอยากจะไปขึ้นชื่อเพลงว่าเราอะไรยังไงอ่ะแล้วแต่เห็นไหม สวยงามตัวเนี้ยผมบอกเลยว่า lower third ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแบบทำได้แบบหลากหลายรูปแบบอ่ะเพื่อนๆก็ลองไปปรับแต่งกันดูเนี่ยเห็นไหมว่าเราอยากจะใส่โลโก้อะไรอยากใส่ข้อความอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าข้อความเนี่ยสามารถใส่ได้2บรรทัดแล้วก็สามารถเปลี่ยนโลโก้อะไรก็ได้นะอันนี้สำหรับตัวเลือกที่4นะผมว่าค่อนข้างคุ้มแล้วก็สวยงามสามารถใช้ได้กับหลากหลายรูปแบบหลากหลายรายการนะนี่ครับมันจะเป็นแบบเนี้ยเห็นไหม ขึ้นมาแบบนี้นั่นเองตัวนี้เป็นไง นี่ ลองไปปรับแต่งปรับใช้กันได้นะครับสำหรับเทมเพลต Lower Third Social Media เวอร์ชันที่ 19 นะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตในเวอร์ชันนี้นะครับรูปแบบสวยๆแบบที่ผมสอนมาเปิดมาให้ดูเนี่ยรูปแบบสวยๆแบบนี้เลยใครสนใจนะครับดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครยังสงสัยอะไรตรงไหนอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนนะครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ